วันนี้เรามาอยู่ภาคอีสาน เดี๋ยวเราจะทำภารกิจกันค่ะ โอ้ยแบบไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอพักเพื่อกินแก้เผ็ดก่อนนะคะ
จะไปหากล้วยใช่ไหม ติดนี่ไปด้วย นี่คือไม้เมจิกสแกน
นี่พี่บัวเสื้อขาวใช่ไหมคะ
ครับผมบัวเสื้อขาว
อ๋อค่ะ แต่ถึงเสื้อพี่จะขาวไม่มีคราบ แต่ก็ยังมั่นใจไม่ได้ว่าสะอาดชัวร์นะคะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราต้องไปพิสูจน์
ถึงจะดูสะอาดไม่มีคราบ แต่อาจไม่สะอาดจริง ไม่เชื่อมาพิสูจน์กัน เห็นไหมครับ Omo Plus Anti-Bac มอบความขาวชัดสะอาดชัวร์ขจัดลึกถึงเชื้อแบคทีเรียและไรฝุ่นได้ถึง 99.9% จริงๆ
ขอเช็คความขาวชัดสะอาดชัวร์ด้วยคนเสียคุณหมอ
พิสูจน์มาแล้วทั่วไทยขาวชัดสะอาดชัวร์ OMO Plus Anti-Bac